เลาบ่มา อั่น เล่นดอกแถวนี้เลา
ป๊าดผู้สาวเฮ็ดอิหยังน้อค่ะมื้อนี้
เบิดมันมีแนวเฮ็ดมื้อนี้มาหายารับจ้างบ่เห็นเด็กนี่ไปเอ้ย เออ โควิดทำให้เราเป็นได้ทุกอย่างนะคะ ทุกคน
ป๊าดบ่เคยรู้มาก่อนเดะว่าหัวหน้าเอมสิฮ้อยยาเป็นเบิ่งดู
อืม อ่านี่ละอาชีพเก่าค่ะ สมัยเป็นนักเรียนสสิได้เมื่อบ้าน ไปห้อยยาสามทุ่มสี่ทุ่มสามห้อยบาท สมัยตะกี้ สมัยเป็นเด็กหน่อยสสิได้เงินบาทหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ปื๊ดสามร้อยต่อบาท
เออ แมนเดี๋ยวนี้ฮอดละห้าบาทค่ะ ยุคสมัยเปลี่ยน
<laughs> มื้อนี้ได้จักร้อยแล้ว
นี่ได้ห้อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้
อื
<laughs> ห้อยที่สองกำลังห้อยอยู่นี่
ม
นี่ นี่ล่ะช่วงโควิดค่ะเฮ็ดซุอย่างแล้วล่ะว่าแต่เพิ่นมีให้เฮ็ดเนาะ ได้มื้อละห้าสิบหกสิบมื้อละร้อยก็ดีก็อยู่ซื่อๆอยู่เด้อพี่น้อง มาห้อยซอยแม่เรา
เออ อันนี้แม่นะคะ อีแม่ตุ้ย อดีตนางเอกหมอลำเดะนั่นบ่ธรรมดาเดะนั่นเด้อ นางวันทองพู้นเดะ
อุ้ยนางวันทองพุ่นเด้นี่นางวันทอง <laughs>
นางวันทอง งานลำเราก็ยังต้องรอลุ้นแม่นบ่คะหัวหน้า
แม่นรุ่นรอบก๊อกอีกละตอนแรกว่าปลดแล้วก็ล้อล็อกไปอีกเพราะว่า มันก็มีคนติดขึ้นเรื่อยๆเนาะหลายขึ้นหลายขึ้น
ค่ะ
รุ่นต่อไปพี่น้องเอ้ยมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปก่อนนี่
เซฟตัวเองไปก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่าหนี้หนี้บ่เซฟเราเดะ
ถ้ามันติดมาแล้วมันก็ยาก แต่หนี้
หนี้
หนี้ก็อยู่คือเก่า
หนี้บ่เซฟเรา เราต้องเซฟเจ้าของ
หนี้อยู่คือเก่าหนี้ก็ได้
อืม
อืม
ได้แต่คิดปลอบใจเจ้าของว่าบ่ได้มีแต่กูผู้เดียวดอก
แม่น ผู้เขาเจ้าหลายกว่าเฮาก็มีดอก
มีข้าวกินมันดีแล้วล่ะลูก
อืม
โทรหาแม่ใหญ่ค่ายเมื่อวานนี่บ่ได้มีแต่เราดอกแม่เอ๊ยว่าซั้นดอก
แม่น เฮ็ดไปซะละ
มีข้าวกินดีแล้วบ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อ
ใครแน่ซุมเฮานี่เกิดมาโชคดี มีข้าวมีในเล้าไว้เนาะดีตนเพิ่นผู้ต้องซื้อต้อง
หนูเหลือโตนสาวโรงงานหนูเหลือโตนโรงงานแหม
เซาทุกอย่างนั่นล่ะแม
ห่นูไห้นำเขาพู้นเดะ
น เทิงเซาเทิงซื้อเทิงเซาทุกอย่างนั่นล่ะมันก็ยาก
อืม
จั่งเฮาผัดไคแน่
ไผบ่อยากเช่าบ้านก็มาอยู่นำยาย
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเพจหมอลำเอมอภัสราเด้อค่ะเด้อ แฟนเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ที่เป็นช่องของหัวหน้าเองก็คือ
ฝากด้วยเด้อค่ะ เอมอภัสรา ชาแนลค่ะ ผลงานเพลงใหม่กะเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ
บันทึกเสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสิออกมาแล้ว มาเด้อผู้ใดว่างก็มาห้อยยาใส่กัน
ชื่อเพลงอิหยังคะหัวหน้า
กับบ่แม่นนางเอกค่ะ ตัวโกงเด้นี่บ่ได้แม่นนางเอก
ตอนนี้ก็ ตอนนี้เข้าห้องอัดแล้วแม่นบ่คะ
อัดแล้วเรียบร้อย มีแล้วเรียบร้อยรอปล่อยอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้อ้วนอยู่เขาเจ้าก็เลยบ่ทันถ่าย เอ็ม วี ค่ะ เดี๋ยวรอรถจอยจอยอีกจักนิดนึง หรือถ่ายมิวสิกนะคะ
ตอนนี้อวบนิดๆซื่อๆค่ะ
อวบค่ะ เดี๋ยวสิทออีแม่ล่ะค่ะ
เอาเอา โอเค โอเค ฝากติดตาม
ค่ะฝากไปด้วยค่ะ ฝากติดตามอภัสราชาแนลนะคะแล้วก็
ภาษาไทยใช่ไหมคะ ช่องที่เป็นชื่อภาษาไทยเนาะ
แมนค่ะ แมนค่ะ ภาษาไทยค่ะ
ค่ะ